ปุ๊กปิยมาศมนยกุลครับผม รับไปทีละคนเลยเอาตังค์อีกเอาตังค์อีกให้แม่ปุ๊หน่อย แม่ปุ๊สวัสดีครับแม่ปุ๊สวัสดีครับ เห็นแม่ปุ๊แล้วแสบแม่ปุ๊พนมมือแล้วแสบตาเหลือเกินนะฮะวันนี้ขนมาหมดตู้นะแม่ปุ๊ ครับผมขอโทษฮะแม่ปุ๊และท่านที่สองครับคุณบอลชอธนวัฒน์เชี่ยวอารามครับผม ไปเลยบอลชอบอลชอฉายแสงขึ้นมาเลย มาเลยนะครับ และท่านต่อไปนะครับ คนนี้ก็สุดหล่อไม่แพ้กันน้องกระทิงขุนนรงค์ครับผม ครับผมมีการกักที่ไม่ยอมให้เดินนะครับพี่กระทิงเชิญเลยนะครับ และท่านต่อมานะครับ Bbillkinพุทธิพงศ์อัศวิน และนักแสดงคนสุดท้ายของเราครับ PPKritt อำนวยเดช คนที่ทำให้เรื่องนี้ปั่นป่วนไปหมดนะฮะ กับซองแดงแต่งผีและนี่คือนักแสดงของเราที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ